ายดีพ่อแม่พี่น้อง สำบายดีพี่น้องเอ๋ย พ่อๆ กับช่องเอินคือเก่าคือเดิม อยู่บ้านโนนสูง ท่งนาเจ๊ดำค่ะ ไฮ่ตะกร้าเจ๊ดำ ลูกเขย หลานเขย ลูกชาย กำลังเฮ็ดฮั้วอ้อมตะกร้าพี่น้องเอ๋ย จาก
สบายดีพี่น้อง ตากแดดคือเก่า
ว้าย โตยันดำเว้ยเดี๋ยวนี้
ดำแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะ
บ่สบายดีปานใดเนาะพี่น้อง ฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย
วันนี้เราจะมาทำรั้วทำสวนอีกแล้ว
เอา ปลูกข้าว
กูไม่น่าขึ้นมาเลย
เอา
แล้วก็จะได้ตากแดดแบบนี้น่ะ
มึงจะพูดเยอะไอ้งัว เดี๋ยวเขาจะด่ามึงเหมือนเขาด่ากู
อ้าว กูไม่ได้ดังแดดเหมือนมึง
เว้าหยอกเด้อพี่น้องเด้อ เว้านัวหัวม่วนกันซื่อๆ เมาแดด เว้าง่ายๆ กะ
เมา เมาแดด
<laughs> เมาแดด โอ้ย เฮ็ดฮาวเดียวมันได้สิอยู่ มันได้สิอยู่เลย เฮ็ดฮาวเดียวนั่น
เออ น้ำอัดลม
บ่
บ้า บ่ได้กินน้ำอัดลมเพราะจอกได้
เดี๋ยวมาอีกนะทางหนึ่ง เจ้าก็แก้ไม้ก่อนนะที่แต่อยู่หน้า
ไป ยาม
มาโตกะลงกันนะเด้ ลงไปตัดกกเป่าในห้วยนะขึ้นมา
ยามแดดพี่น้องเอ้ย พากันมาเฮ็ดห้วย ค่ำแล้วเฮ้ย 4 โมงเลยเนาะ คันบ่เฮ็ดก็จักสิไปเฮ็ดยามใด
งัวบ่ได้พากันได้งัว
มัดซ้อนเนาะ อยู่
อีแม่เราว่าน้ำตะกร้าเขาเฮ็ดหยังอยู่ เราว่าเขาคือบ่เป่งออกแล้ว คือจ่งไว้หลายแท้
แช่คืนหนึ่งก่อน
ได้อีกไฮ่หนึ่งผู้มันเป่ง
โอ้ย ขึ้นได้เว้ย เที่ยวบ่ได้ก็ขาดปานนั้นนี่
ไว้ได้ ฮ้อนแดดได้
โย่
ฮ้อนอยู่บ่ ฮ้อนแดดได้ว่าซั่น เฮาหมวกเฮาก็ยังบ่ได้ใส่ เฮายังบ่ได้ฮ้อน จึงได้เพราะว่าน้องเอินจับแต่กล้อง ไม่ช่วยเลย เปล่านะ ให้บ่าวลิกซอยพี่น้องเอ้ย เฮาเป็นตากล้อง ถ้าเฮาเป็นผู้ซอยก็ให้บ่าวลิกเป็นตากล้อง ก็เลยให้บ่าวลิกซอย เฮาเป็นตากล้อง มันเว้าอีหยังของมัน
เออ พวกเจ้าแปลงกอกของมัน มันว่า
เออ จ่มหาพวกแปลงไดของนาง แปลงได น้ำไดของนางมันไม่ลงค่ะ เออ มันอยู่สูงเกิน เอ้า
อยู่บ่นั่นน่ะ ดูนะ
มึงกลับไปเลยนะ นี่มึงว่ากูทำให้ใคร เบ้ มันบอกมา มันบ่ได้เนี่ย ติดไม้ติดมือมาพี่น้อง
ปานนั้นบอกเฮาว่าสิไปซื้อน้ำปั่น
เออ มึงกลับไปเลย มึงว่ากูทำให้ใครเนี่ย
ก็เราบอกว่าเราจะไปซื้อน้ำปั่น เราไม่ได้บอกพวกเธอว่าเราจะไปซื้อให้พวกเธอกิน
เอา สรุปไม่ต้องแดก
พังบ่สุดเอง
เธอฟังไม่รู้เรื่องเอง เราบอกพวกเธอว่าเราน่ะจะไปซื้อน้ำปั่น
ผัวเธอน่ะจ่มอย่างเดียวว่าลุบแล้ว ลุบแล้ว
บอกไอ้ไข่ว่า ไอ้ไข่ ฉันจะไปซื้อน้ำปั่นให้เธอกิน
เฮ้ย เรียกทั้งผัวเธอได้แต่คำเดียว ลุบแล้ว ลุบแล้ว เมียบ่ซื้อน้ำปั่นมาให้กิน
น้ำเป๊ปซี่ก็มีในตู้เย็นน่ะ ทำไมไม่เอามากิน มึงฉลาดจริงๆ ขุดมั่งมันอ่อน สบายดีพี่น้อง
กลางคันดูนะ
ขุดอยู่กลางคันรถลีก
เลิกก็ได้ถอนคือเก่า เจ้ามาตกก็ได้ถอนคือเก่า
โอ้ มันแข็งกับขุดโลดซะ
ไผสิมาตก ตกในไส
เขาสิตกอยู่ลุ่ม เขาบ่ตกนำซุมเฮา
เขาพอได้สองตา
มันก็แบบว่ามันพอกระเทินนะ คันสิตกอยู่เทิงผัดอยู่ลุ่มบ่ต้องได้ตกอีก
เกี่ยวด้วยกัน
ลูกก็ตกอย่างลูกก็ยืนหน้าไม่เท่าไหร่
เฮาบ่ได้ว่าเฮาสิพอ แต่เดี๋ยวเฮายังสิตกอยู่ เขาปลูกเฮายังสอบ
โอ้ย แค่ได้สองไฮ่นี่ก็แล้วเป็นท่ง
เพื่อได้ตกอีก เขาก็เลี้ยงมันได้ลีก
เขาก็ดำเลยเนาะ
พี่น้องเอ้ย มันฉลาดนะเบิ่งแหน่ มันขุด
ชอบในบ้านนั่นน่ะก็กระจ่างกระกาเขายาวนี่นะ ไฮ่บักใหญ่เนี่ย กลัวไอ้นอกไฮ่หน้าปลาบูน่ะ มันสิขึ้นมาแก่เอาคนมาน้ำมุงลงไป
กูไม่ไป
หน้าในทางลงทางก็ถิ่นเด้อ้าย
กูไม่ไป บักมัว กูไม่ไป สิอัน สิพังจะไปตัดไม้แดงไม่ใช่
ไม้แดง แล้วจุ่มน้ำลัง
ต้นตัวมันลง แม่นหั่นแหละ อีหยังคือสิพังบ่ฮอดพุ่นนี่นะ ก็เดี๋ยวพังแต่นี่
แต่เราอันงัวขึ้นมา มันก็เข้าเก่าหั่นแหละ พังไปสองข้าง พี่น้องเอ้ย
เนาะ เนาะ แทนที่นะพี่น้องเอ้ย คันยามมันแดดกะเสาเต็นท์เข้ามาเนาะ โลกะ
เต็นท์มาโลกานี่บ่เอิ้น
เออ
ประจำเลยกะ จ้างคนมา
ห้ามไปบ่
จ้างคนมา
บ่ได้ เช่าบ่ได้ ได้หลีกคันบ่ฮอดหกคน เฮือนหนึ่งนะต้องมีหกคนจังได้เต็นท์หนึ่ง
เออ
เพราะว่ามันมีหกขา หรือว่าใส่สี่ขาก่อนบ่ ก็คือเก่าหั่นแหละ สี่ขากับเฮือนกูมีสามคน ขาหนึ่งไปสิหามให้ใส่สามคานก็สิหามเป็นบ่
เกือบแม่นมันมาบ่ทันพี่น้อง ไปจับหลักหนึ่งก็คือ
ยังหลายลักอยู่ได้นี่ ลุงมาลักมาเนี่ยลุง
เบิดเลยเด้
หอบเลยบอย
ลัก หือ หือ ชอบมาชี้หางมาให้เอาลักมา
<laughs> อย่าว่ามันย่างลบคืน
เออ เอามาเบิดนั่นแหละ
สอนนั่นได้คือสอนขึ้นบ่เบิด เอามาสอนอีกได้ไหม
เย้ย
โอ้
การนั้นมาสอนอีกวันนี้นะ
ขึ้นมา
ห้องขึ้นไปต้น
มา ลงไปจับขึ้นเลย
บ้า กูให้มึงมาลกได้ เบิ่งเอ้อ
โดน บ่มีงัวพาก็มีหมาพา
ยันมาจมน้ำเลยลงไปจับ
มันอันนั้นเด้
มันหอน อะไรตีเฮ้ย
มัดสองห้าวมัน
ช่วงขามันเปื้อนยังไปจับเอา แล้วจังมา เกตทำแล้วจังมา ถือไปน้ำนี่ ยึดแล้วไป ถือไปน้ำ นี่ นี่
เอาเด้อ ขอโทษนะครับ
เอาแล้ว
เปลี่ยนเที่ยวโต๊ะ
โอ้ย ขุดคือโต ขุดคือโตนะ เฮาก็ขุดได้ เฮ้ย คันขุดคันมันไหนยังบ่ทันฮอดพุ่นซ้ำ
มันอ้าวแล้วก็ต่างหากเด้
เออ กันแล้วแต่หัวเฮาขุดแล้วเนาะลิ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เขามีหัวตั้งว่า
น่ะ พี่แล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้สิสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละ หากยังยากแต่น้ำไม้ ยังเยอะแยะ
เอาขาหนึ่งตีเฮ้ย
ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วพี่น้อง แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า จ้า ทางนั้น อ้าว ผู้ใดว่าสีเสื้อสีเหลืองๆ อะนะ ว่ำว่ำว่ำ ฮะ
ไปนอน ไปนอน เอาว่าให้เจ้าเลี้ยวมาแต่ไกลน่ะคือเณรน้อยนี่
พี่น้องเอ้ย สิไปไสนั่นนะ แม่น้องเทน พี่น้องเอ้ย แล้วเลยเด้อพี่น้องเด้อ อ้อมฮั้วพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิได้กราบลาไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้วะ
บ่ เอาถุงยางมามัดแต่ปลายมันน่ะนี่
เห็นเองอะไรให้งัวบ่ ไปเลยพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย